iPhone 15 และ iPhone 15 Plus กับกล้อง 48 ล้านครั้งแรก ลองใช้จริงแล้วน่าซื้อจริงไหมเนี่ย บอกตรงนะคะว่าตั้งแต่เปิดตัว iPhone 15 Series ในรอบนี้มานะคะก็ทำหลายๆคนเนี่ยฮือฮาเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เยอะพอสมควรเลยหรือเปล่านะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะโฟกัสไปที่ iPhone 15 รุ่น Pro กันมากกว่านะคะเพราะว่ารุ่น Pro เนี่ยเขามีการอัปเกรดที่เยอะพอสมควรเลย และแน่นอนนะคะว่าทาง mxphone ของเราก็ไม่พลาดที่จะรีวิวเต็มๆนะคะ iPhone 15 Pro Max ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ย้อนเข้าไปดูได้ที่ช่อง mxphone ของเราค่ะ และวันนี้นะคะก็ถึงคิวที่เราเนี่ยจะต้องมารีวิวนะคะรุ่นธรรมดาอย่าง iPhone 15 และ iPhone 15 Plus กันบ้างนะคะว่าตั้งแต่ใช้งานไปแล้วจริงๆนะคะก็ยังมีรู้สึกว่าแบบบางจุดเอ๊ะใช้ดีจริงหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะน่าอัปเกรดหรือเปล่าแล้วมันต่างจาก iPhone 14 หรือว่า 14 Plus รุ่นก่อนยังไงนะคะแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม mxphone ของเราไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้าค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของการใช้งานนะคะเดี๋ยวฟิวจะพาไปดูกันก่อนเนาะว่าระหว่าง iPhone 15 และ 15 Plus รุ่นธรรมดาตรงนี้นะคะ2รุ่นนี้เนี่ยเขามีข้อแตกต่างกันตรงไหนค่ะซึ่งอย่างแรกที่แตกต่างกันเลยนะคะก็คือเรื่องของขนาดหน้าจอแน่นอนขนาดหน้าจอของ iPhone 15 นะคะจะอยู่ที่ 6.1 นิ้วและ iPhone 15 Plus จะอยู่ที่ 6.7 นิ้วค่ะและอย่างที่2นะคะเป็นเรื่องของน้ำหนักค่ะสำหรับ iPhone 15 นะคะน้ำหนักจะอยู่ที่ 171 กรัมค่ะและสำหรับ iPhone 15 Plus นะคะเขาก็จะอยู่ที่ 201 กรัมค่ะและอย่างสุดท้ายนะคะที่แตกต่างกันเลยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะสำหรับ iPhone 15 รุ่นธรรมดานะคะจะอยู่ที่ 3,349 มิลลิแอมป์ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น iPhone 15 Plus เนี่ยแบตจะอึดมากๆแล้วก็ขยับความจุนะคะมาอยู่ที่ 4,383 มิลลิแอมป์ค่ะและต่อมานะคะเรามาดูสิ่งที่ทั้ง2รุ่นนี้เนี่ยเขามีสเปคที่เหมือนกันบ้างค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของจอค่ะหน้าจอของทั้ง2รุ่นนี้นะคะเหมือนกันเลยค่ะทุกสเปคเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Super Retina XDR นะคะเป็นจอ OLED เนาะหรือว่าจะเป็นอัตรา refresh rate นะคะที่ยังคงอยู่ที่ 60 Hz และต่อมานะคะรอบนี้เนี่ยก็มี Ultra Wideband รุ่น 2 ใหม่นะคะมาทั้งคู่เลยและแน่นอนนะคะว่าชิปเนี่ยก็ขยับขึ้นมาใช้ A16 Bionic ค่ะซึ่งเขาเนี่ยก็จะเป็นชิปนะคะที่ใช้ในรุ่น Pro ก่อนหน้านี้นะคะหรือว่า 14 Pro Max นั่นเองก็ได้มีการนำมาใช้นะคะในรุ่นธรรมดาอย่าง iPhone 15 รอบนี้นั่นเองและสุดท้ายนะคะสิ่งที่หลายๆคนตื่นเต้นเลยก็คือ Dynamic Island ในรุ่นธรรมดานั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะที่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังมีอัปเกรดในเรื่องของชิปเซ็ตมาบ้างนะคะตรงนี้เนี่ยเรื่องของความเร็วนะคะ CPU GPU ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะแน่นอนว่ามันเร็วเทียบเท่ากับรุ่น Pro ก่อนหน้านี้แน่นอนค่ะ ทีนี้นะคะเราดูสเปคของทั้ง 2 รุ่นกันไปแล้วเนาะว่าแตกต่างกันตรงไหนหรือว่าเหมือนกันตรงไหนนะคะเราจะมาพูดใน part ของเรื่องการใช้งานกันบ้างนะคะอย่างแรกเลยฟิวจะขอพูดในเรื่องของหน้าจออย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเขามีสเปคหน้าจอที่เหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอนั่นเองใครเนาะที่ชอบจอใหญ่แบบสะใจ นะคะดูหนังก็เต็มตาเนาะแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแน่นอนถ้าซื้อ SmartPhone ในระดับราคาเท่านี้แต่ได้จอใหญ่แบบนี้นะคะก็แนะนำเนาะว่าอาจจะเหมาะกับ iPhone 15 Plus มากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบ SmartPhone ที่เขาแบบถือกระชับมือจอไม่ได้ใหญ่มากอะไรนะคะใช้งานทั่วไปได้แบบไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นเกะกะเนาะก็อาจจะเอียงให้นะคะทาง iPhone 15 มากกว่า และเหมือนที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่าด้วยความที่สเปคของทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเขาเท่ากันในเรื่องของหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็น Super Retina XDR นะคะก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาเนี่ยเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเหมือนกันก็คือเรื่องของความสว่างนั่นเองสำหรับทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะความสว่างทั่วไปแบบปกติเนี่ย peak ของเขาเลยจะอยู่ที่ 1,000 nit ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้มีการอัปเกรดมาเนาะจากรุ่นก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ 800 nit ซึ่งความสว่างแบบ HDR นะคะเขาก็จะมีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,600 nit ได้มีการเพิ่มขึ้นมานะคะจาก 1,200 nit แล้วก็สุดท้ายนะคะ peak brightness แบบสูงสุดกลางแจ้งเลยนะคะเขาจะอยู่ที่ 2,000 nit นั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าสเปคหน้าจอเนี่ยไม่ได้อัปเกรดมากกว่าเดิมสักเท่าไหร่นอกจากเรื่องของความสว่างนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่ไม่อัปเกรดเลยนะคะไม่อัปเกรดสักรุ่นเลยนั่นก็คือเรื่องของอัตรา refresh rate นั่นเอง รอบนี้เนี่ยทั้ง 2 รุ่นนะคะรุ่นธรรมดาเนี่ยเขายังคงให้อัตรา refresh rate มาอยู่ที่ 60 Hz อยู่ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะกัก 120 Hz ไว้ให้เฉพาะรุ่น Pro หรือเปล่า ดังนั้นนะคะฟิลเลยรู้สึกว่าด้วยความที่เขาใส่ 60 Hz มาให้รุ่นธรรมดาที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาใส่ 90 Hz หรือ 120 Hz มาในรุ่นธรรมดาเนี่ยรุ่น Pro อาจจะขายออกยากนิดนึงค่ะ แต่ต้องกระซิบเลยว่าหลังจากที่ลองใช้งานมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการดูหนังหรือว่าเลื่อน UI หน้าตาต่างๆของการใช้งานเนี่ยอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องยกนิ้วให้เขาแล้วก็ชื่นชมจริงๆในเรื่องของการเล่นเกมเรื่องของ frame rate ค่ะฟิลเนี่ยได้มีการ test เล่นเกมเนาะถ้าเกิดว่าใครติดตามเรานะคะจะเห็นได้จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะตรงนี้เนี่ยจะไม่บอกนะว่าเราเนี่ยไป test เทียบกับแบรนด์อะไรนะคะ iPhone เนี่ยบอกเลยว่าถึงแม้จะเป็น 60 frame rate นะคะแต่เขาเนี่ยเป็น 60 frame rate นะคะที่ลื่นแบบลื่นมากๆอ่ะคืออีกแบรนด์หนึ่งเขาเป็น 120 ใช่ไหมแต่ว่า iPhone อ่ะเป็น 60 ซึ่งหลังจากที่ test ไปนะคะสลับกันเล่นเนาะแบบตาหนึ่งใช้ iPhone นะคะอีกตาหนึ่งก็ใช้แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยฟิลต้องยอมรับเลยว่า iPhone ของเขาเนี่ยถึงจะเป็น 60 frame rate นะคะแต่เป็น 60 frame rate ที่ลื่นจริงๆค่ะแล้วก็นุ่มสบายตา คือรู้สึกว่ามันเล่นเกมสนุกกว่าเนาะแล้วก็แบบใช้งานอะไรเนี่ยมันรู้สึกว่าเอฟเฟกต่างๆ มันมีความนุ่มนวลกว่านั่นเองค่ะ และเรื่องที่2นะคะที่เขาอัปเกรดมาในรอบนี้ก็คือ Dynamic Island นั่นเองค่ะ ใครหลายๆคนนะคะที่อาจจะเคยซื้อ iPhone 14 รุ่น Pro ก่อนหน้านี้ไปนะคะ iPhone 14 รุ่น Pro ในมือตอนนี้เนี่ยสั่นแน่นอนค่ะ เพราะว่ารอบนี้นะคะ iPhone 15 รุ่นธรรมดาเนี่ยเขาก็ใส่ Dynamic Island มาให้แล้ว ปกติแล้วเนี่ยเขาจะใส่มาให้แค่รุ่น Pro ก่อนหน้านี้เนาะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างในรุ่น iPhone 14 Series ว่ารุ่นธรรมดาของเขาเนี่ยไม่ได้ให้ Dynamic Island มานะคะ ซึ่งเรื่องของการใช้งานเนี่ยแน่นอนว่าเขาใช้งานอะไรได้บ้างในรุ่น iPhone 14 รุ่น Pro ก่อนหน้านี้นะคะ iPhone 15 รุ่นธรรมดารอบนี้เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากดูนะคะว่ารายละเอียด Dynamic Island เนี่ยเขาสามารถใช้งานอะไรได้บ้าง หรือว่าช่วยในความสะดวกของเราให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นยังไงนะคะก็สามารถย้อนเข้าไปดูในคลิปโฟนได้นะคะ ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยโฟนก็ได้อธิบายอย่างละเอียดไปแล้วนะคะก็ย้อนเข้าไปดูได้ที่ mxphone เหมือนกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะพูดเกริ่นกันเรื่องเกมกันไปแล้วเนาะทีนี้เรามาดูเรื่องชิปเซตกันต่อเลยค่ะชิปเซตรอบนี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้ชิปเซต A16 Bionic นะคะเหมือนที่ได้บอกไปเนาะว่าเป็นชิปเซตในรุ่น Pro ก่อนหน้านี้นะคะในรุ่น 14 Pro นั่นเอง CPU เนี่ยเขาก็ให้มาที่ 6 core GPU นะคะก็เป็น 5 core เนาะเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการดูหนังการใช้งานกล้องนะคะไม่ว่ารุ่น Pro ก่อนหน้านี้ทำได้ดียังไงนะคะรุ่นธรรมดาตัวนี้เนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยค่ะเพราะว่าแน่นอนแหละเป็นชิปตัวเดียวกันนะคะซึ่งนอกจากที่เขาจะทำได้ดีในเรื่องของการประมวลผลต่างๆแล้วนะคะยังมีชิป Ultra Wideband 2 มาให้ใหม่ด้วยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ค้นหานะคะตำแหน่งของเพื่อนของเราเนี่ยได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นหรือว่าใช้ไฟล์ไมค์ของเราเนี่ยได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแน่นอนแหละว่าเรื่องของเกมเนี่ยเราชูนิ้วแล้วก็ยกนิ้วกันให้อยู่แล้วนะคะสำหรับการเล่นเกมบน iPhone เนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพที่มัน smooth ตาด้วย frame rate นะคะหรือว่าจะเป็นการปรับกราฟิกในระดับต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับกลางระดับสูงสุดเนี่ยก็สามารถเล่นได้ smooth ลื่นตาแล้วก็ไม่กระตุกเลยคือ frame rate อ่ะเขาสามารถทำได้ดีเนาะสมมติว่าเราเนี่ยปรับอยู่ที่ 60 frame rate นะคะจากที่สังเกตได้เลยเนี่ยเขาจะตกลงมานะคะอยู่ที่ไม่เกิน 58 หรือว่า 59 นี่แหละซึ่งฟิวรู้สึกว่า frame rate ตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เราเล่นเกมได้แบบว่าไม่ต้องมากังวลว่าถ้าเครื่องร้อนตรงนี้เนี่ยจะทำให้เครื่องกระตุกแล้วก็เล่นเกมไม่สนุกหรือเปล่าก็ไม่ได้มีปัญหาเลยหลังจากลองใช้งานมาแล้วค่ะแต่ถึงแม้นะคะว่าจะเป็นชิปตัวเดียวกันกับรุ่น iPhone 14 รุ่น Pro ก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าคะแนนจาก Geekbench นะคะที่เขาได้ทดสอบมาแล้วเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคือตัวเลขมีความเพิ่มขึ้นค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวเลขของความเร็วกันค่ะ มาถึงหัวข้อสำคัญแล้วนะคะที่เราเนี่ยได้พูดกันไปนะคะว่าอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ให้เสียงฮือฮาเลยก็คือเรื่องของกล้องเขานะคะได้มีการอัปเกรดมาเป็น 48 ล้านพิกเซลครั้งแรกค่ะในรุ่นธรรมดาเนาะไม่ว่าจะเป็น iPhone 15 หรือว่า iPhone 15 Plus นะคะรอบนี้นะคะแน่นอนว่าเราก็ได้ออกไป test ถ่ายรูปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขออนุญาตเทียบนะคะกับรุ่น iPhone 14 แล้วก็ 14 Plus เนาะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เห็นถึงความแตกต่างนะคะแล้วก็เรื่องของความอัปเกรดของกล้องว่าความละเอียดของเขาเนี่ยมันดีขึ้นยังไงหรือว่าสีภาพเนี่ยมันปรับปรุงยังไงนะคะอย่างที่ได้เห็นไปในภาพนี้นะคะเราจะรู้สึกได้เลยนะว่า iPhone 14 แล้วก็ 14 Plus เนี่ยสีของเขานะคะมันจะมีความจืดลงกว่าเล็กน้อยก็คือว่าสีของเขาเนี่ยมันจะ drop ลงเล็กน้อยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองในมุมของรุ่นของ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus สีภาพของเขามันจะออกโทนเหลืองๆติดเหลืองๆหน่อยอะแล้วก็เรื่องของความมันวาวหน้านะคะจะมีความรู้สึกว่ามันดูมีความเป็นไฮไลท์มากกว่าทำให้ฟิลรู้สึกว่ารอบนี้นะคะการที่เขาอัปเกรดมาในเรื่องของ 48 ล้านพิกเซลเนี่ยเรื่องของสีสันก็มีการพัฒนามากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งนะคะคือถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าภาพเนี่ยมันมีความคมชัดขึ้นซึ่งตรงนี้แหละแน่นอนว่าความละเอียดต่างๆมันต้องคมชัดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าด้วยความที่อัปเกรดมาเป็น 48 ล้านพิกเซลนะคะก็เลยรู้สึกว่ากล้องรอบนี้เนี่ยมันคุ้มค่านะคะสำหรับใครที่อยากจะกระโดดมานะคะในรุ่น iPhone 15 หรือว่า 15 Plus รุ่นธรรมดานะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่ากล้องตัวนี้แหละตอบโจทย์เราแน่นอน อีกหนึ่งการอัปเกรดนะคะในเรื่องของกล้องที่ฟิลรู้สึกว่าตรงนี้เขาทำมาได้ดีนะคะก็คือเรื่องของโหมด Portrait นั่นเอง ปัจจุบันนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการถ่ายรูปเนาะที่มันเป็นโหมด Portrait เนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนโฟกัสแบบจากหน้าเป็นหลังจากหลังเป็นหน้านะคะตรงนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะ detect ได้นะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถปรับโฟกัสได้ทีหลังนั่นเองค่ะคือพอเราถ่ายออกมานะคะแล้วเรากดแก้ไขเนี่ยเราสามารถที่จะสลับการโฟกัสหรือว่าการเบลอได้เลยทันทีค่ะซึ่งความสามารถตรงนี้เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับ iOS 17 นั่นเองซึ่งใครนะคะที่ใช้ iPhone ตั้งแต่ 12 ซีรีส์ลงไปนะคะก็จะไม่สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้เนาะบน iOS 17 ดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอยากได้ฟีเจอร์นี้เนี่ยแล้วอยากอัปเกรดมาเป็น iPhone 15 พอดีเนี่ยก็ลงตัวอยู่นะที่จะอัปเกรด ถัดมานะคะมาพูดที่กล้องหน้ากันบ้างนะคะรอบนี้เนี่ยก็ยังคงให้ความละเอียดเท่าเดิมนะคะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลซึ่งเป็นความละเอียดที่ไม่ได้มีการอัปเกรดเซนเซอร์หรือว่าการอัปเกรดความละเอียดเท่าไหร่นะคะคือ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus เนี่ยยังคงทำได้ดีเหมือนเดิมเลยคือหลายๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่า iPhone กล้องหน้าของเขาเนี่ยถ่ายออกมานะคะหน้าเราเป็นยังไงเนี่ยเก็บภาพออกมานะคะก็ได้แบบนั้นเลยคือสีผิวของเราอ่ะมันจะมีความเรียวๆอ่ะคือถ้าเกิดว่าใครมีสิวหรือมีรูขุมขนนะคะถ่ายออกมาแชะปุ๊บเนี่ยเห็นชัดทุกรูขุมขนแน่นอนก็สรุปได้เลยเนาะว่ากล้องหน้าเนี่ยยังไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงความละเอียดยังคงอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลเท่าเดิมค่ะและสุดท้ายของ part กล้องนะคะก็คือเรื่องของวิดีโอนั่นเองรอบนี้เนี่ย iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus นะคะยังคงถ่ายสูงสุดได้ที่ 4K 60 เฟรมเช่นเดียวกันค่ะเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้เลยเนาะซึ่งรอบนี้เนี่ยวิดีโอสังเกตความแตกต่างได้แบบชัดเจนนิดนึงในบางวิดีโอนะคะก็คือว่า iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus รอบนี้เนี่ยฟิลรู้สึกว่าสีสันของเขาเนี่ยมันมีความจืดแต่ว่าก็เป็นจืดที่สมจริงเช่นเดียวกันกับการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของสีสันของรูปภาพนั่นเองคือวิดีโอรอบนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่ต้องถือว่าดูออกว่าทำได้ดีกว่าเดิมนะคะนั่นก็คือเรื่องของการกันสั่นคือเราเนี่ยลองถ่ายวิดีโอเนาะระหว่าง iPhone 14 Plus กับ 15 Plus เทียบกันดูฟิลแอบรู้สึกว่า iPhone 15 Plus รอบนี้เนี่ยเขาทำกันสั่นได้ดีกว่าเดิมถ้าเกิดว่าเราเอามาเทียบกันเราจะเห็นได้ชัดแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เอามาเทียบกันช็อตต่อช็อตนะคะก็อาจจะยังมองเห็นความเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยมากเท่าไหร่เนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเลยก็คือเรื่องของ Digital Zoom สำหรับ iPhone 14 แล้วก็ 14 Plus รุ่นก่อนหน้านี้นะคะ Digital Zoom ของเขาเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 3x แต่ว่ารอบนี้เนี่ย iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus นะคะได้มีการอัปเกรดเนาะ Digital Zoom สูงสุดอยู่ที่ 6x นั่นเองค่ะเราจะสังเกตตรงนี้ได้นะคะในกรณีที่เราเนี่ยมีการถ่ายวิดีโอที่มันเป็นช็อตแบบหญ้าเนาะแล้วก็เราซูมเข้าไปหรือว่าจะเป็นต้นไม้ที่มันมีแบบว่ารายละเอียดเยอะๆในรูปภาพอย่างเงี้ยคือถ้าเราซูมเข้าไปแล้วเอาเทียบช็อตต่อช็อตนะฟิลรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ย iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะในเรื่องของการเก็บความคมชัดหรือว่ารายละเอียดค่ะ และหัวข้อการเปลี่ยนแปลงต่อมานะคะก็คือเรื่องของพอร์ตชาร์จนั่นเองที่รอบนี้เนี่ยได้มีการเปลี่ยนมาใช้พอร์ตชาร์จแบบ USB-C แล้วค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนพูดถึงนะคะว่าตรงนี้เป็นเพราะว่าข้อบังคับจาก EU นะคะทำให้เขาเนี่ยต้องเปลี่ยนพอร์ตชาร์จเนาะรอบนี้เนี่ยความสะดวกในเรื่องของการเปลี่ยนพอร์ตชาร์จเลยนะคะอย่างแรกเลยคือใคร ที่อยากจะส่งข้อมูลที่มันมีไฟล์ใหญ่ๆนะคะรอบนี้เนี่ยสามารถเสียบแบบ C to C ได้เลย คือเราเนี่ยไม่ต้องไปวิ่งหาสายชาร์จนะคะที่หัวเนี่ยมันแตกต่างกันเนาะเพื่อที่จะใช้ Lightning กับ iPhone ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่ใช้อุปกรณ์เสริมอย่างเช่น AirPods นะคะหรือว่า Apple Watch เนี่ยรอบนี้นะคะด้วยความที่เป็น C to C เนาะก็สามารถที่จะใช้ iPhone ของเรานะคะเพื่อชาร์จแบตให้กับ Apple Watch ของเราหรือว่า AirPods ได้แล้วนั่นเองค่ะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันมีข้อจำกัดนะคะอยู่ตรงที่ว่าเขาเนี่ยเป็น USB-C แบบ 2.0 เนาะซึ่งความเร็วสายชาร์จที่เขาให้มากับรุ่นตัวธรรมดานะคะจะเป็นความเร็วเดิมเลยกับสาย Lightning เก่านั่นเอง ซึ่งก็พูดง่ายๆว่าเปลี่ยนแค่หัวชาร์จนะคะไม่ได้เปลี่ยนเรื่องของความเร็วหรือว่าไม่ได้อัปเกรดเรื่องของความเร็วเท่าไหร่ ซึ่งความเร็วสูงสุดของเขานะคะก็จะอยู่ที่ 480 เมกะบิตนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งความสามารถนะคะก็คือว่าเราสามารถที่จะใช้งาน Display Port ได้นั่นเอง คือเราเนี่ยสามารถที่จะดูวิดีโอนะคะที่มีความละเอียดอยู่ที่ 4K 60 เฟรมเนี่ยได้บนจอทีวีของเรานะคะเพียงแค่เสียบไปที่ iPhone ของเราก็สามารถดู Display Port ได้แล้วนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะการเปลี่ยนพอร์ตชาร์จมาใช้แบบ USB-C นะคะแน่นอนว่าปัญหาที่ตามมาต้องมีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเป็นการใช้ USB-C ครั้งแรกของเขาเนาะปัญหาแรกเลยที่ผู้ใช้หลาย ๆ คนบ่นเลยก็คือว่าบางคนเนี่ยเอาสายชาร์จ Type C จากที่อื่นเนี่ยมาชาร์จกับ iPhone ของเราแล้วมันไม่เข้า ตรงนี้นะคะเป็นปัญหามาจากการที่มาตรฐานสายชาร์จตัวนั้นเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน PD นั่นเอง คือบางสายมันก็เป็นแบบ A to C เนาะซึ่งสายแบบ A to C ตรงนี้เนี่ยเขาถือว่าไม่ได้มาตรฐาน PD ทำให้สายไหนที่ไม่ได้มาตรฐาน PD นะคะก็จะไม่สามารถชาร์จกับ iPhone ของเราได้นั่นเอง และอีกปัญหาหนึ่งนะคะที่เป็นกระแสกันอยู่ช่วงหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการใช้ iPhone ร่วมกับ power bank คือบางคนน่ะเสียบ iPhone กับ power bank เพื่อที่จะชาร์จแบตให้ iPhone ใช่ไหมล่ะ แต่ปรากฏว่า iPhone ของเรานะคะกลายเป็นชาร์จแบตให้ power bank แทนซะเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า power bank บางรุ่นนะคะเขาเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน PD นั่นเอง ซึ่งพอมันไม่ได้มาตรฐานเนี่ย iPhone ตัวนี้นะคะก็เลยไม่รองรับ และด้วยความที่บวกกับ iPhone ของเขานะคะมีตัว reverse charge ในตัวเนาะก็ทำให้บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีการปล่อยพลังงานให้อุปกรณ์เสริมที่เราเสียบไปนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้พูดใน part ของเรื่องการใช้งานกันไปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเรื่องของกล้องหรือว่าเรื่องของการเล่นเกมต่อมาเนี่ยแน่นอนที่จะส่งผลให้ตัวเครื่องก็คือเรื่องของความร้อนนั่นเองฟิลนะคะก็ได้ลองใช้มาแล้วเนาะเป็นการใช้งานทั่วไปนะคะแล้วก็บวกกับการใช้งานกลางแจ้งบ้างบางจังหวะเนาะสำหรับ iPhone 15 ไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดาหรือว่า iPhone 15 Plus นะคะเรื่องของความร้อนตรงนี้ต้องยอมรับจริงๆเลยว่าอุณหภูมิของเขาเนี่ยมันมีความสูงขึ้นจริงๆถ้าเกิดว่าเราใช้งานหนักถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยฟิลจะมีการใช้งานกล้องนะคะแต่ว่าใช้งานกล้องอยู่ในอากาศที่มันเป็นห้องแอร์ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้งานกล้องไปหนักๆหรือว่าถ่ายวิดีโอที่มันเป็น 4K 60 เฟรมตรงนี้เนี่ยเครื่องเนี่ยมีความร้อนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้สักพักเนี่ยอุณหภูมิมันก็เย็นขึ้นไวแต่ว่าถ้าพูดถึงภาพรวมความร้อนนะคะสำหรับรุ่น iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus เนี่ยตรงนี้ต้องยอมรับเลยว่าด้วยความที่เขาทำงานหนักอ่ะมันเลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันมีความร้อนขึ้นไวจริงๆแบบที่หลายๆคนเนี่ยบ่นไปเนาะตรงนี้ก็เลยหวังว่า Apple เนี่ยเขาอาจจะแบบพัฒนาในเรื่องของความร้อนนะคะได้ดีมากขึ้นกว่านี้ในรุ่นถัดไปนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะปิดจบ part การใช้งานด้วยเรื่องของแบตเตอรี่เนาะแน่นอนนะคะว่ารอบนี้ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus เนี่ยเขามีการอัปเกรดเรื่องของความจุแบตเตอรี่ แล้วก็ต้องยกนิ้วให้เลยในรุ่น iPhone 15 Plus ค่ะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยความจุแบตเตอรี่เขาให้มาเยอะจริงๆ คือแน่นอนอยู่แล้วว่า iPhone ต่างๆนะคะในรุ่น Plus เนี่ยความจุของเขาเนี่ยมันอึดแล้วก็มันถึกทนอยู่แล้วในรุ่นธรรมดานะคะ iPhone 15 Plus เนี่ยเรียกได้ว่าความจุแทบจะเทียบเท่ากันกับ iPhone 15 Pro Max เลย แต่เรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าในเรื่องของการชาร์จแล้วก็การใช้งานเนี่ยมันใช้งานได้นานแค่ไหนนะคะหลังจากฟิวเนี่ยใช้งานทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะต้องบอกภาพรวมทั้ง 2 รุ่นเนาะคือเราเนี่ยใช้งานไม่ว่าจะเป็นดู YouTube ใช้งานกล้องบ้างเล็กน้อยนะคะหรือว่าจะเป็นการอ่านสคริปต์ในโทรศัพท์นะคะแล้วก็เล่นเกมบ้าง คือการใช้งานอ่ะมันไม่ได้หนักมันเป็นการใช้งานทั่วไปที่คนทั่วไปเนี่ยเขาใช้งานกันทุกวันเนาะตรงนี้ฟิลรู้สึกว่าการชาร์จแบตของฟิลเนี่ยทั้งหมด 1 วันนะคะฟิลชาร์จแบตไป 2 รอบ คือรอบแรกเนี่ยเราใช้ไปประมาณ 9 โมงเนาะถึงประมาณ 11 โมงถึงเที่ยง คือแบตเตอรี่อ่ะเราเหลืออยู่ประมาณ 40%ทีนี้เนี่ยเราก็เลยเอาไปชาร์จแบตต่อให้มันเต็ม 100%นะคะแล้วก็เพื่อที่จะดูว่าตกเย็นนะคะประมาณ 5 โมงถึง 6 โมงเนี่ยแบตเตอรี่เขาเหลือเท่าไหร่นะคะปรากฏว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันอึดกว่าที่คิดไว้เยอะเลย แบตเตอรี่ของเขานะคะลดไปประมาณ 30% หรือว่า 20%ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน อย่างฟิลเนี่ยไม่ได้ใช้งานหนักอะไรนะคะก็ถือว่าเป็นการใช้งานทั่วไปนะคะแล้วก็เรื่องของการชาร์จแบตเนี่ยมันต้องบอกว่าชาร์จแบต 2 รอบก็ถือว่าอยู่ได้ 1 วัน ดังนั้นนะคะในเรื่องของความอึดเนี่ยมันก็เป็นความอึดทั่วไปที่ยังถือว่าไม่ได้อึดกว่าแบรนด์อื่นสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเทียบกันระหว่าง 15 แล้วก็ 15 Plus แน่นอนว่า 15 Plus เนี่ยอึดแล้วก็ถึกทนอยู่ได้ทั้งวันแน่นอนค่ะ มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะว่าสรุปแล้วจริงๆเนี่ยพอใช้งานมาแล้วนะคะ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus ตัวนี้นะคะมันคุ้มค่าแก่การอัปเกรดหรือเปล่า หรือว่าใช้งานจริงแล้วเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยสำหรับใครที่รู้สึกว่าจะอัปเกรดดีไหมนะคะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่ใช้ iPhone รุ่นสักประมาณ 13 หรือว่า 14 อยู่นะคะฟิลยังมองเห็นในเรื่องของการอัปเกรดนะคะที่คุ้มค่าเนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ตั้งแต่ iPhone 12 ลงไปนะคะอย่างตัวฟิลเนี่ยก็คุ้มค่าแล้วก็ถึงเวลาแล้วแหละที่จะเปลี่ยนนะคะด้วยความที่ว่าอย่างแรกเนาะมีการเปลี่ยนแปลง USB Type C พอร์ตชาร์จนั่นเอง ตรงนี้ฟิลรู้สึกว่ามันมีความสะดวกจริงๆในเรื่องของการใช้สายชาร์จเนาะคือเราสามารถที่จะใช้สายชาร์จร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆได้เลยนะคะไม่ต้องไปหาสาย Lightning อะไรให้มันวุ่นวาย และ2นะคะรอบนี้สีสันทุกคนดูค่ะว่าสีสันของเขานะคะเป็นสีใหม่ที่แบบพาสเทลมากๆ คือสาวๆคนไหนนะคะอยากที่จะแบบเปลี่ยนโทรศัพท์มาใช้นะคะต้องกินใจแน่นอน ซึ่ง iPhone 15 รุ่นธรรมดาตัวนี้เนี่ยเรื่องของการอัปเกรดมันยังจะไม่ได้มากเท่าตัวรุ่นโปรเนาะสิ่งที่อัปเกรดได้เลย 2 อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ Dynamic Island นะคะแล้วก็เรื่องของพอร์ตชาร์จ USB-C แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นั่นเอง ดังนั้นนะคะอย่างที่ได้บอกไปใครที่อยากจะรู้ว่าอัปเกรดดีไหมนะคะหรือว่าเจอปัญหาอะไรบ้างในการใช้งานนะคะฟิลก็ได้สรุปมาแล้วนะคะแต่ก็ย้ำนะว่าทั้งหมดที่พูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะฟิลก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้หลายๆคนนะคะตัดสินใจเลือกซื้อโทรศัพท์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็มั่นใจนะคะกับการเปลี่ยนแปลงโทรศัพท์ของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะฟิลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ